สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการหนี้แผ่นดินกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับรายการนี้ทาง True Vision ต้องการนำเสนอสาระความรู้ในแขนงต่างๆครับเพื่อที่จะช่วยจรรโลงสังคมและสร้างสำนึกความรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกันนะครับหลายครั้งครับที่เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทขององค์กรต่างๆในสังคมที่ สร้างคุณูปการให้กับสังคมรวมทั้งผลิตบุคลากรที่ทำให้ประเทศชาติของเรามีการพัฒนาการกันมาหลายๆด้านนะครับเมื่อวานนี้นะครับนำเสนอไปแล้วในตอนร่วมรำลึกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีโรงเรียนอัสสัมชัญเป็นตอนที่หนึ่งวันนี้จะต่อเนื่องไปตอนที่สองครับขอทวนความนิดหนึ่งว่าเมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของงานที่จะมีขึ้นในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีของโรงเรียนอัสสัมชัญไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมนะครับคุณวรบจิรวนนท์ที่ได้มาพูดถึงเรื่องของการจัด เรื่องของของที่ระลึกนะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เกิดการหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวของชาวอัสสัมชัญนะครับหรือ ที่เรียกว่าอัสสัมชนิกนะครับเรียกว่าศิษย์เก่าของโรงเรียนอัสสัมชัญที่จะมารวมกันวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีท่านประดาวิริยะนะครับหรือว่า Brother ลุยชาแนลนะครับท่านก็พูดถึงประวัติความเป็นมาของโรงเรียนความยิ่งใหญ่ของอัสสัมชัญที่มีความเป็นมาที่ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับรวมถึงคุณศักดิ์ชัยจิราธิวัฒน์นะครับในฐานะประธานจัดงานหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีของโรงเรียนอัสสัมชัญนั้นก็ได้เกริ่นนำแล้วว่าในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นั้นกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่ายและเย็นค่ำเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของภาคพิธีการครับแต่วันนี้เราจะขออนุญาตลงลึกในเรื่องของในภาคกิจกรรมในส่วนของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับแต่ก่อนอื่นนั้นวันนี้เรียนว่าเราจะเชิญนะครับ อัสสัมชนิกนะครับล้วนๆมาพูดคุยกับเราในรายการครับซึ่งแต่ละท่านนั้นสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันด้วยแล้วก็ทำคุณประโยชน์ประเทศชาตินะครับถือว่าเป็นศิลปินของชาติก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันช่วงแรกนี่ขออนุญาตท่านแรกนะครับเป็นอัสสัมชนิกรหัสสองศูนย์ห้าแปดหกนะครับคุณจิรพันธ์อังสวานนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณจิรพันธ์ปัจจุบันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษ คณะดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ฮะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัย
ครับ ดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับทราบว่าท่านจบนิติศาสตร์
ครับครับ จบ
ธรรมศาสตร์
ฮะจบธรรมศาสตร์
แล้วก็ปริญญาโทพฤกษศาสตร์และการบัญชี
ครับ
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกันกับเรื่องของ
ไม่ได้เกี่ยวเลยมันก็เกี่ยวเกี่ยวบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ อย่างในเรื่องของกฎหมายก็ ก็ตอนนี้ก็มาทำเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์
อือฮึ
ก็เป็นกรรมการลิขสิทธิ์อยู่
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะเผยแพร่แล้วก็ตอนที่สอน ที่ศิลปากร
ครับ
ก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์เพราะว่าพวกนักดนตรีนี่ควรจะควรจะต้องรู้เรื่องเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็อยากจะพยายามพยายามจะผลักดันนะฮะให้ให้ให้มีหลักสูตรกฎหมายลิขสิทธิ์ในสถาบันการศึกษาในที่ที่เกี่ยวกับ
ครับ
ดนตรีและศิลปะทั้งหลายด้วยฮะ
ครับนั่นเป็นภารกิจหน้าที่ราชการ
ส่วนไอ้ส่วนพาณิชยศาสตร์ก็ ก็ในช่วงนั้นไปทำธุรกิจ
ครับ
หาเรื่องใส่ตัวนะฮะ มันก็เลยทำไปทำมามึนงงก็เลยต้องไปเรียน
ครับ
นะฮะเลยก็ก็กอบออกมามาช่วยก็ช่วยได้เยอะในการทำทำธุรกิจอะไรต่างๆครับ
ครับและเป็นภารกิจราชการนะครับแล้วก็ประวัติของการเรียนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสังคมรู้จักนะครับคุณจิรพันธ์อังสวานนท์ในฐานะของนักแต่งเพลงนักดนตรีนะครับที่เรียกว่าเขาบอกว่าผู้ยิ่งใหญ่ผีเสื้อผู้ยิ่งใหญ่ในวงการเพลงไทยหรือ
ฮะ ครับ
Butterfly
ฮะ
นะครับ
อันนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งอายุมากยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ผู้ก่อตั้งบัตเตอร์ฟลาย
<laughs> พยายามจะลดอยู่ฮะ
ครับผู้ก่อตั้งวง
ฮะ
Butterfly นะครับ
ก็ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันทำนะฮะแต่ก็ก็
มีหลายๆท่านเลยนะครับ
สมัยก่อนนี่ก็นั่งคิดกันก็หลายหลายคนนะที่ที่ที่ร่วมกันก่อตั้งเป็น
ครับ
Butterfly ขึ้นมา
ครับ
จะเป็นผู้ว่าเป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอย่างนั้นจะถูกต้องกว่า
ครับ
นะฮะ
และนอกจากนั้นก็ดนตรีไทยประยุกต์ที่คนคุ้นคดีฟองน้ำเนี่ย
ครับฮะ
นะครับคุณจิรพันธ์นี้ก็มีส่วนด้วย
ฟองน้ำก็มีส่วนร่วมก็ตั้งแต่ต้นนะก็ร่วมร่วมกับอาจารย์บรูซกับ
ตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
ครูบุญยงเกตคง
อือฮึ
ก็ ก็ความจริง ก็เข้าไปเป็นเป็นเหมือนเป็นนักเรียนนะฮะ
ครับ
อาจารย์ก็มาชวนเข้าไปเล่นเล่นดนตรีในวง
ครับ
แล้วก็ ครูบุญยงก็เป็นคนสอนต่อกันต่อกันสดๆต่อกันกับมืออย่างเงี้ยแบบตามวิธีดั้งเดิมของคนไทย
ครับ ครับ
คือใช้ใช้เขาเรียกต่อต่อกับมือต่อมือทางบอกกันตรงไม่มีไม่มีโน้ตเนิร์ดอะไรนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่ที่ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือเอ่อก็ในช่วงที่ ตั้งวงกันใหม่ๆก็มีอาหม่อมอาจารย์หม่อมถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ก็จะให้ไปออกรายการครอบจักรวาล
ครับ
แล้วก็นั่งคิดก็จะใช้ชื่อวงว่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วผมก็เลยอ้าวเสนอว่าทำไมไม่ใช้ชื่อฟองน้ำซะเลยเพราะว่ากำลังต่อเพลงฟองน้ำอยู่
ครับ
เพราะว่าชื่อนี้ ฟังแล้วมันเพราะฟองน้ำ
อืม
เพราะพอๆกับเพลงฟองน้ำ
อืม
ก็เลยบอกว่าใช้ชื่อฟองน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยครูครูอาจารย์ก็เห็นด้วยก็เลย ก็มีชื่อฟองน้ำออกมาในในสังคมนะฮะ
อ๋อ ครับที่มาของชื่อก็มาจากคุณจิรพันธ์นี่เองนะครับอาจารย์เป็นคนคิดเป็นคนแรกแล้วก็เห็นด้วยกันทั้งหมดนะครับเป็นชาฉันทมติไปเลยนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
ครับทีนี้ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของพลิกโฉมเพลงเพลงของเราเป็นเพลงประยุกต์ที่ลักษณะวงฟองน้ำเนี่ยถือได้ว่าเป็นวงแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับที่ลักษณะของประยุกต์สากลกับดนตรีไทย
ครับ
มาผนวกกันแล้วโอ้โหมีความไพเราะมากคนมาฟังเพลงไทยกันเยอะเลยนะฮะครับทีนี้ในส่วนของการเป็นศิษย์เก่าอัสสัมโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยนะครับนะครับคุณจิรพันธ์นี่ได้รับการหล่อหลอมอะไรมายังไงถึง
ฮะ ฮะขอบคุณครับ ฮะ ฮะ
มีความสามารถในเชิงดนตรีทั้งแต่งเพลงทั้งดนตรี
เอ่อ เอ่อเรียกว่าที่ที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะ
ครับ อืม
ก็แล้วก็ในช่วงที่ผม มีประสบการณ์ทางด้านดนตรีเป็นช่วงที่รู้สึกจะอธิการโรเบิร์ตเป็นอธิการบดีนะฮะพระดาโรเบิร์ตเป็นอธิการบดี
ครับ อืม
ท่านก็เป็นนักดนตรีด้วย
ครับ
แล้วเราเราก็เป็นวงดนตรีวงแรกนะวงสตริงเรียกว่าวงสมัยก่อนเรียกว่าวงชาโด
อืม
ที่ขึ้นไปเล่นที่หอประชุมของโรงเรียนได้
ครับ
นะฮะแล้วนั้นเป็นวงแรกเลยในชีวิตก็วงชื่อ The Youngsters นะฮะ
อืม
แล้วก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือเพราะนั้นดนตรีทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เริ่มต้นที่ที่จากโรงเรียนนี้ แล้วก็ผมก็ มาเป็นนักร้องก็ร้องเต้นสุดเหวี่ยงสุดกูเวจากเวทีด้านหนึ่งไป <laughs> สู่อีกด้านหนึ่งในขณะนั้นนี่ก็เป็นอะไรนะนักฟุตบอลรุ่นเล็กอัสสัมอยู่ด้วย
อ๋อ
ปรากฏว่าพอบราเดอร์เห็นขึ้นไปร้องบนเวทีแกก็เลยไม่เรียกไปซ้อมอีกเลย
<laughs>
<laughs> ก็เลยกลายมาเป็นนักดนตรีเราก็ไม่ได้สนใจและปรากฏว่าเรายิ่งทีแล้วก็ยิ่งเข้าลึกไปในดนตรีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับชีวิตต่อจากนั้นมาก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษ
ครับ
นะฮะ หลังจากจบอัสสัมแล้วจริงๆแล้วไม่เคยเรียนเพิ่มเติมที่ไหนเลยจากที่เรียนจากอัสสัมมาเนี่ยก็ยังใช้มาถึงใช้ได้ดีมาถึงปัจจุบันนะฮะ
อืม พูดได้ว่าพื้นฐานแน่น แล้วก็ทำให้เรา
ก็ไม่แกรมมานี่ก็ไม่แน่นมากนะฮะ แต่ว่าท่านที่ master ที่ทำให้สนใจภาษาอังกฤษคือ master วิเศษ
ครับ
นะยังจำแม่นเลยที่เรียนกับเรียนกับท่านแล้วก็เออเลยเริ่มสนใจภาษาอังกฤษมากขึ้นตอนนั้นอยู่ชั้นป หก หรืออะไรเนี่ย แล้วก็คือก็เลยสนใจภาษาอังกฤษแล้วเราก็เราก็ ค้นคว้าเพิ่มเติม ก็สรุปว่าภาษาอังกฤษนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ในชีวิตที่ได้มานะฮะ อีกอันหนึ่งก็ช่วงที่เป็นประธานเชียร์ที่ ต้องผมก็ต้องส่วนมากผมก็ทำงานอยู่ตอนเย็นๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็คนเขากลับบ้านกันหมดแล้วผมก็ยังทำงานอยู่ออกแบบแปลตัวอักษรบ้างอะไรพวกนี้ แล้ววันหนึ่งมีโอกาสได้เจอ Brother ฮีแลท่านจะเดินทุกเย็นออกกำลังกายจาก
ครับ
หอระฆังจากตึกโคลัมเบมาที่ตึกเก่าแล้วก็เดินกลับ วันนั้นท่านเดินมาเผอิญผมออกมาพอดีเจอท่านแล้วท่านก็จะมานั่งนั่งพักอยู่ที่หน้าประตู
ครับ
ผมก็เข้าไหว้แล้วก็ เข้าไปคุยกับท่าน
อืม
ก็หลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่จำได้ติด หูยังเห็นภาพอยู่เนี่ยก็คือท่านสอนว่า รู้อะไรรู้ให้เป็นครูคน
อืม
แล้วก็ จำสนิทอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบบ พยายามที่จะ ศึกษาดนตรีด้วยตัวเอง
ครับ ศึกษาด้วยตัวเองเหรอครับ
ด้วยตัวเองเพราะไม่มีโรงเรียน
แต่ไม่ได้เรียนที่ไหนใช่ไหมฮะ
ไม่มีโรงเรียนสอนตอนที่ผมจบมศห้าอัสสัมก็ไม่มีสถาบันดนตรีสอน
อืม ครับ
แต่ว่าเราชอบดนตรีแล้วก็มันมีปัญหาอะไรแล้วก็ไปหาซื้อหนังสือมาอ่านถามเขาบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ศึกษาเองมาตลอดครับ
ครับผม ตอนที่อยู่ที่เรียนอัสสัมชัญเนี่ยตรงนี้ เอ่อ เราสอนฉายแววแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาส
ก็เล่นดนตรีเล่นดนตรีมาตั้งแต่ปห้า
ในการที่จะ
ป ห้า เป็นนักร้องฮะ
อืม
ฮะ
ถือได้ว่าเป็นรุ่นแรกๆของวงดนตรีนักเรียนหรือเปล่าครับเพราะว่าสถาบันอื่นๆ
รุ่นแรกๆฮะสมัยนั้นตอนนั้นยังไม่มีฮะ
สถาบันอื่นยังไม่ค่อยมีอืม
แล้วก็ที่ที่อัสสัมก็วง The Youngster นี่ก็เป็นวงแรกของอัสสัม ก็มีพวกรุ่นพี่ผมก็เป็นน้องสุดนะ
ครับ
น้องสุดท้องในวง
ครับ
แล้วก็มีพวกรุ่นพี่ๆคุณขวัญชัยประภัสพงศ์คุณปานสงชุมสายอะไรพวกนี้ ก็เป็นรุ่นพี่แล้วก็เข้าไปไปร่วมกับเขาในวง
The Youngster นี่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันด้วยหรือเปล่าครับสถาบันอื่นๆโรงเรียนอื่นรู้จักไหมฮะ
ช่วงนั้น ก็รู้จักกันนะฮะเราก็ไปเล่นหลายๆที่นะฮะไปเล่นที่มาแต่เวลามีงานนะฮะและที่สนุกที่สุดก็คือเล่นที่ราชินีโรงเรียนราชินี
เรียนสตรีล้วนเราชายล้วน
โอ้ ใช่แล้วก็ไปเล่นวันนั้นก็แบบว่า
ครับ
ก็ก็เป็นหอประชุมแล้วก็ให้